กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้อยู่กับกิจกรรม GEM Collection ครับกิจกรรมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆครับผมนะสำหรับกิจกรรมใหม่กิจกรรมนี้นะครับผมนะเล่นฟรี 2 ครั้งต่อวันครับผมนะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นสายฟรีก็ไปเล่นกันได้นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดกันคุณผู้ชมครับผมผมดูจากการ์ดแล้วนะครับมี cap +8นะครับสำหรับเติมครบ 10,000 ครับผมนะน่าสนใจมากครับคุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้ 10,000 ต่อ 1 กิจกรรมครับผมนะคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเราแลกเลยนะครับโอเคครับ 1,000 เหรียญครับ102บวก8ครับผมนะกับเงิน 5,000 ล้านนะครับ102เนี่ยถ้าเกิดว่าบวก8น่าจะเป็น117นะครับคุณผู้ชมครับผมนั่นคือขั้นต่ำนะฮะบวกเข้าไปอีก15นะครับผมก็นี่ครับของรางวัลต่างๆผมว่ากิจกรรมเนี้ยน่าจะดูดีกว่ากิจกรรมที่แล้วอยู่นะครับผมนะไปครับลุยกันครับมาผมขอกด100เลยนะครับคุณผู้ชม513อันนี้คือ gem ที่มันออกมาเนาะ ขาดสีอะไรอ่ะขาดสีม่วงไม่ใช่สีชมพูครับ ขาดเป็นสีชมพูต้องเก็บให้ครบครับผมนะเก็บครบปุ๊บก็จะได้มา1ใบนะครับคุณผู้ชมอันนี้รับมาครับผมนะ22 UCL นะครับโอเค กด10บ้างคุณผู้ชมครับปึ๊บมาสีทองสีแดงครับผมรับมาก่อนครับ มาโอ้ไม่ออกเลยครับ สีชมพูครับ กด10เอ้า อะไรอ๋อรับตรงนี้ครับ มา สีม่วงครับผมนะอย่างนี้คือได้1ใบคุณผู้ชมครับ ผมขอ200อีกรอบหนึ่งครับ โอ้โหรอบนี้มันให้สีชมพูมา4ครับโอเคเดี๋ยวผมขอรับมาก่อนครับผมโอเคครับผมนี่คือหน้าตาของรางวัลของเราที่ไปเล่นมานะครับโอเคกดรับมาครับผมเฉลี่ยเหมือนเดิมนะฮะทุกคนครับกิจกรรมหนึ่งเนี่ยผมจะอยู่ที่ประมาณ 300,000นะครับก็มาดูกันครับผมนะว่าจะเป็นส่วนน้อยหรือส่วนมากนะครับกิจกรรมที่แล้วเนี่ยผมว่าก็เจ๋งนะเดี๋ยวต้องดูกิจกรรมนี้ครับแต่มันมีการ์ดปีแคปไงผมเปิดเงินก่อนนะครับมาคุณผู้ชม150ชิ้นครับ ได้มา 50,000 นะฮะคุณผู้ชม เอาจัด เดี๋ยวต้องดูฮะเงินอีก 30,000 เป็น 80,000 คุณผู้ชมครับ กดไปเอ้ยผมกดผิดอันนี้ 3,000 นะครับ เดี๋ยวต้องเลือกทั้งหมดครับผม ได้อีกเท่าไหร่ครับ อุ้ยช้าเหลือเกินครับ 90,000 เฮ้ย170,000 180,000เลยคุณผู้ชมครับอุ้ยเงินเยอะนะเนี่ย ได้ 180,000 M คุณผู้ชมครับสำหรับเงินทั้งหมดนะครับขอเปิด38ใบเลยทีเดียวฮะผมคัดมาเรียบร้อยเนาะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผม38ชิ้นในทีเดียวคุณผู้ชม มาครับขอหลักหมื่นขอหลักหมื่น โอ้โหหลักพันครับ22 UCL โอ้ลาฮีมเซอร์ลิง 3,000 ครับมีลิวาลโดครับผมนะโรเบโตฟิมิโนครับมีโคนิกักโปด้วยครับ8ชิ้นครับผม มาเดี๋ยวผมจะเปิดทั้งหมดไปก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเปิดแบบใบเป้งๆทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับ หลักพันครับ22 UCL อีกแล้วครับ โอ้โห ขายไม่น่าได้นะตัวนี้ 1,300 ครับมาคุณผู้ชมครับ22 UCL ครับผมเป็น All Pack บวก5นะครับ ไม่ไฟครับโอ้โห 7,000 โอ้โหขายไม่ได้นะตัวบัคครับจอห์นโซนน่าจะได้อยู่ครับ 7,000 ใบนี้ครับผม104นะครับผมคิดว่าน่าจะไฟทุกใบนะครับต่ำๆน่าจะมีหมื่นทุกใบอยู่แหละคุณผู้ชม มาครับเยอรมันเซนเตอร์แบ็กมาดริดดูดิเกอร์ครับ 24,000เหรอ ได้อยู่นะคุณผู้ชม ไม่ขี้เหร่นะฮะคุณผู้ชมครับผม 25,000 ตัวก็แสน M นะเว้ย ผมถือว่าโอเคนะฮะคุณผู้ชมครับ ไฟครับโครเอเชียโอ้โห CB ไลฟ์ซิกครับ แหมนึกว่าโมดริดครับผมอุ้ยกวาดิโอครับ 14,000เองเหรอได้อยู่มั้งครับ มาครับผม ผมขอทีละใบไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับขอลุ้นหน่อยขอลุ้นหน่อยนะครับ ไฟครับ อุ้ยโอมาเรสครับตกกระจายหมดเลยครับ ริยัสมาเรสครับผม 20,000 คุณผู้ชม เฮ้ยผมว่าใบนี้น่าสนใจนะ 20,000 หมื่นกว่า 20,000 อย่างเงี้ยผมว่า work นะครับ rate การออกถือว่าโอเคอยู่คุณผู้ชมครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังปีใหม่เนาะคุณผู้ชม เฮ้ยอันนี้ธงชาติอะไรอะสโลวีเนียเหรอนาโปลีครับ หรือสโลวาเกียครับโรบอตต้าครับผม10,000 เดียวครับ110นะฮะ stat ครับได้อยู่ มาขอแค่มีไฟทุกใบก็ผมก็ถือว่า happy แล้วครับ ไฟครับผม โอ้โห ธงขึ้นรู้เลยครับแม่งซ้ำครับผม ตัวมีเป็นรอยนะครับ ซ้ำเฉย มาคุณผู้ชมผมขออีกใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด3ใบทีเดียวแล้วกัน ไฟแน่นอนครับ แคมารูนเหรอ ST ชุบโปรโมติงครับ แหมล่าสุดฟอร์มดีด้วยนะเดี๋ยวเก็บไว้ครับตัวนี้ครับ ยิงทางด้านของปารีสด้วยครับ ขอ3ใบคุณผู้ชมมาครับผมขอ3ใบครับ เอ้า อะไรวะเนี่ย กดเปิดทีละใบไฟทุกใบคุณผู้ชมครับ กด3ใบรวดเรียบร้อยครับผมมาครับผมใบนี้23 TOTY เป็นนอมินีครับแต่เป็นบวก5นะครับ เป็นบวก5คุณผู้ชมครับใบนี้ครับ ไฟแน่นอนครับ สเปน CDM เหรอบูสเกต อ๋อโรดี้ครับเท่าไหร่มันบัง 37,000 โอเคครับ โรดี้114ครับผมขออย่างเดียวผมขอไม่เอา2ตัวล่างนี้นะครับกูตัวกับฟานไดนะผมขอแค่นี้ครับ เป็น top 7คัด7นะครับบวก3ครับ ไว้แน่นอนครับโอ้โห บราซิลนี่คาเซเมโลครับคุณผู้ชมครับ แหม ก็ <laughs> ตัว3นะนับจากล่างนะฮะ 47,000 ครับผมถ้าขายได้ก็ถือว่าโอเคครับราคานี้การ์ดผมเหลือประมาณนี้นะฮะสำหรับบวก8ต่อไปเป็นลุ้นบวก8อย่างเดียวแล้วนะครับผมอันนี้เป็นการันตีนะฮะ VTR MC BOE โหแต่ปีเก่าเยอะนะครับกับ LH นะครับ ปีเก่าถือว่าเยอะอยู่คุณผู้ชมครับ โอ้โหไม่ไฟด้วยครับ BOE โอ้โหซูเล่ครับ90บวกครับผมคุณผู้ชมมา3 ถึง 8ครับลุ้นยากหน่อยคุณผู้ชม แต่ผมว่าได้ลุ้นครับ กูถามจริง พี่จอดไวไปไหม โอ้โห โอ้ไม่ไฟด้วยครับไอ้นี้ บวก7โอ้โหมหาเทพครับโอริกินี้ครับ มาคุณผู้ชม บวก5ถึงบวก8ครับ ไม่ไฟครับอุ้ยบวก8ครับผมโอ้โหแต่ โอ้โหมันกากอะคุณผู้ชม 5,000 ครับ6ถึง 8บ้างครับผมคุณผู้ชม อ๋อไอ้ขอคุ้มหน่อยครับ โอ้ข่าวจัว5ถึง 8ครับผมนะจะเป็น96บวกโอ้โหแต่ละปีคุณผู้ชม ผมว่าแต่ละปีเนี่ยได้ลุ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าบวก8สักตัวหนึ่งผมว่าน่าจะหลายหมื่นอยู่ครับโอ้โหแต่ไม่ออกหรอวะ โอ้โหแต่นี่จะมายอดครับ บวก5เนี่ยนะ มึงบ้าไปเนี่ย โอ้โหต่ำสุดเลยฮะ มาครับ ขอบวก8หน่อยครับ โอ้โหข่าวจัว ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วอ่ะคุณผู้ชม จริงๆ ผมท้อแท้กับการลุ้นบวก8ผมมากเลยวะ มา ขอร้องละ ขอละ เอฟเอ อุ้ยวลักโอ้ไม่ใช่ครับ เซนเตอร์แบ็คใครอะบัวเต็งเหรอโอ้ไม่ใช่ด้วยครับมูตาฟี่ครับ โอ้20,000เท่านั้นเองครับ114ครับ FA ครับใบสุดท้ายและท้ายที่สุด102ครับผมนะ stat เริ่มต้น117ใบนี้คุณผู้ชม cap overall 102นะครับ ขอแสนล้าน มา ขอแสนล้านคุณผู้ชมเพียง มาครับ อุรุกวัย โกดินเหรอ โกดินถึงปะวะ เอาไม่ใช่โกดินโอ้โหคอเตส โอ้นึกว่าโกดินเหรอ ถ้าโกดินน่าจะดีกว่านี้มั้งครับโอ้โหคอเตสเหรอ 70,000ครับ นี่คือ stat เริ่มต้นเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผม117เนี่ย นี่คือต่ำที่สุดแล้วครับโอ้แล้วดูหน้าเขา <laughs> ดูหน้าเขาดิรวมก็ปัดเศษในพวกหลักพันคุณผู้ชมครับผมนะประมาณ 300,000โอ้โหก็ถือว่า ยังเป็นทรงที่เราเคยได้กันอยู่คุณผู้ชมครับไม่ได้มากไม่ได้น้อยไปกว่านี้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกริดที่กลางๆแต่การ์ดที่จริงอ่ะผมว่าการ์ดมันดีนะครับแต่อาจจะต้องใช้ดวงนิดนึงครับผมนะใครที่แบบเปิดพลิกไปถ้าใบละแสนอะไรเงี้ยหรือว่าไอ้การ์ดบวก8อ่ะตัว 20,000 30,000 ออกอีกสักใบ2ใบอ่ะ ผมว่าน่าจะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ผมเปิดได้ตัวที่5นับจากล่างครับ ตัวที่5นับจากล่างอะฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โหดวงผมนี่มันอะไรกันวะเนี่ย ก็ชอบใจก็ผมนะฝากกดไลค์กดติดตามที่ channel NagsTV ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าไลค์เยอะครับผมนะกิจนี้ก็อาจจะมาซ้ำให้แล้วกันนะครับถ้าได้สัก1,000ไลค์ก็อาจจะมีนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณมากครับผู้ชมครับคลิปน่าจะลงไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะฮะดูที่ว่าผมจะตัดเสร็จวันไหนแล้วกันเพราะช่วงนี้ก็วุ่นกันซะเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมผมเจอกันคลิปหน้าครับผมนะคุณผู้ชมเจอกันสวัสดีครับ